สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เจอกับพี่เก่งแหมแล้วนะครับผมวันนี้เก่งจะพาท่านผู้ชมอ่าเข้าไปเดินแถวล่อๆแถวข้างทางที่ไปสวนเพื่อนนะครับเราจะไปดูฮะว่าแถวข้างทางนั้น พอจะมีรากไม้หรือว่าพอจะมีเศษไม้อย่างที่พอที่จะให้เรามาทำเป็นง่ามโก่งหรือว่าง่ามหนังสติ๊กกันนะครับไปครับท่านผู้ชม ไปเราเดินไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้จะจะมาใช้มอเตอร์ไซค์นะครับจะใช้ในการเดินนะครับ ไปครับผม ไปได้ไป ตอนนี้เดินมาไกลกันนะครับท่านผู้ชม เกือบเกือบจะกิโลฮะจากบ้านขึ้นมานะครับ ดูน้องด่าของเรา ปุ่น หล่นไปปุ่นละไปแอบไปปุ่นละครับ เดินมาจากด้านล่างนะครับผม บ้านในเก่งอยู่ปุ่นหลุ่มนะครับ ประมาณสัก อ่าเกือบเกือบโลนะครับ โซพอตะกี้แล้วดูหอดข้างทางนะครับเดี๋ยวเก่งจะกลับกล้องท่านผู้ชมดูเนาะ ปลานี่มันอ่อนแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะใช้ได้ก่อนเนาะมาครับ ก็จะเป็น หากไม้อย่างประมาณนี้เนาะ นะฮะหากไม้อย่างนี้นะครับ ที่มันพอจะแปลงเราได้เนาะ พอรูปทรงมันด้วยนะครับ ลองปืดดูนะท่านผู้ชม โอ้ย นี่ อันนี้มันผุเนาะมันผุนะครับเดี๋ยวเราจะพลิกดูไอ้ตัวนั้นนะฮะมันจะทำได้กันนะครับ นะครับแต่ที่แน่ จะตัดตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ เป็นไม้แก่นมาครับโอ้แก่นมันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนนะครับ แล้ว ตัวนี้ทำมาได้ครับท่านผู้ชม เพราะว่าตรงเหลี่ยมเนี่ยมันบางเกินเนาะ ถ้ามันแตกเลยนะครับ ดูฮะ ทำมาได้ครับท่านผู้ชม ไปครับหาไม้ เดินมา มาเจอตัวนี้ตัวนึงครับ จะลองตัดตัวนี้ครับตัดปลายนี้แล้วเนาะ ตัดปลายนี้แล้วก็ตัดตรงนี้ มาครับตัดทำการตัดก่อนครับ โอเค ได้แล้ว ก้อมหนึ่ง ดูฮะ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าถ้าทำแล้ว มันจะแตกก่อนนะครับแต่ด้านบนนี้โอเคอยู่ครับ มาแล้วครับได้หนึ่งท่อน ไปครับหาต่อ วางที่เราเดินมา มาเจอไม้เนื้อแข็ง ต่อไม้นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นสวนยางนะครับสวนยาง นี่ มาเจอตอไม้ครับ โอ้เก่งว่าต้นนี้นะครับนี่ เก่งจะลองตัดตอนนี้นะแต่ต้องระวัง ไอ้มดไอ้ ตะนอยนะครับหรือว่ามดควยงัวเนาะตรงนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวให้เก่งจะขอตัดตัวนี้เนาะ ตัดตัวนี้ไปสักก้อนหนึ่งนะครับ เนี่ยตัดท่อนนี้เนาะไว้เป็นวัตถุดิบในการผลิตหนังสติ๊กของเรานะครับนะครับทำการตัด เลยมาอันเดียวนะครับ ถ้าเอามีดมานี่ผ่าโชะ อาจจะขาดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ แต่เอาเมื่อเลยเอามาอันเดียว ไม่ง่ายซะแล้วท่านผู้ชม หนาขนาด ด้วยการที่เราได้เอามีดมานะครับให้เกตัด ได้ช่องพอที่เราจะต้องการแล้วนะครับ ให้เก่งจะใช้เจ้าก้อนหินก้อนนี้ทุบให้มันออกมาเนาะ ให้มันวะออกมานะครับ เออไม่เท่านี้จะเจ๊จะดิน ลูกหลานขอไม้สักโขบหนึ่งเด้อ เดี๋ยวแปะง่ามโกงง่ามหนังสติ๊ก โอ้มาแล้วครับ วางมาแล้วท่านผู้ชม เออ เดี๋ยวไปชมกันฮะว่าเนื้อมันงามขนาดไหนนะครับไปครับ โอ้ ท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วครับ มาดูเนื้อไม้มันฮะ มาดูเนื้อไม้นิดนึง นี่ครับ ดูเนื้อมันครับ โอ้มันสะท้อนแสงครับท่านผู้ชม ดูฮะ ดูนะครับดำเลยครับท่านผู้ชม ดูจาก ดูจากขอบนี่จะขาวๆนะครับแต่ตรงนี้ เนื้อมันจะดำขนาดแล้วครับนี่ โอ้ถ้าทำหนังสติ๊กออกมา อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อย่างนะครับ แต่ ไอ้ท่อนนี่เป็น เท่าที่สังเกตมาจากให้เก่งเป็นละอ่อนนะครับนี่เป็นไม้แงะครับท่านผู้ชม แต่ผมว่าภาษาไทยเป็นห้องไม้อย่างเนาะ แต่ดูนี่ครับท่านผู้ชม เอาแล้วมีดมานะครับแต่ หักไม้เดือแดงเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ โอเคครับท่านผู้ชม เอาสองก้อนพอเนาะ แล้วก็เดี๋ยว เอาไปที่บ้านนะครับ ตัดภาพไปที่บ้านเลยเนาะว่า เขาจะแบ่งอันนี้หรือว่าอันนี้นะครับไปครับท่านผู้ชม ไปครับ โอ้ ไม่แน่ใจครับมันมีกลิ่นนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นไม้หักกับไม้สักอย่างนะครับ นี่ โอ้